เนี่ยคอมพังยาก
จบนี้ไปแล้ว
พี่อันนี้เรา 5 ปี
เออ ยากเลยเว้ย
อันนี้4-5 ปีแล้วนะเนี่ย
โอ้เพื่อนกูนานกว่านั้นก็ยังใช้มาแล้ว
เดี๋ยวปีมันก็ไม่พังก็มี
อะไรอะ
แต่มันเสื่อมไงเราใช้มานานแล้วมันเสื่อม มันกับ
เดี๋ยวมึงใช้อีกประมาณ3 ปีอะพังแน่นอน
มันไข่ใช่ไหมเสื่อมสภาพ
ทำไมพี่คิดลึกอย่างนี้อ่ะอู้ใครไปดัดนิสัยพี่วะ
ไข่ไก่ไงควายมึงเอาวางไว้เฉยๆมันก็เน่าแล้ว
<laughs>
มึงไงคิดลึกไอ้ควายฟูนไอ้เด็กใต้ พี่ต้องพี่อัดใช่ปะ
อัด
พี่อย่าลืมพี่อย่าเอาฉากเมื่อกี้ออกนะ ว่าหัวแตกอ่ะ
อ๋อแต่ฉากนั้นออกได้ฮะสไน
ไม่ได้
เฮ้ยพี่โยเดี๋ยว
โหดสุดในโลกแล้ว
เดี๋ยวผมให้พี่แคปตอนนี้ไว้นะ เล่นเราอีก2-3 วันแล้วค่อยมาแคป คนจะคึกคักอย่างนี้เปล่า
กูกระตุกอ่ะ ไม่เป็นไร
แปลก
แคปแล้ว โคนสไนพี่อ่ะ
โอ้ frame rate ผมอยู่ที่40อะพี่
เดามาให้
โอเค
ทิวมันไปทำแคนแข็งวะทำทีมแข็ง
อยู่เฟียร์เรดดี้แล้ว
ระวังเดมอนิก
โอ้โหเนี่ยโดนละ
เอาคุณนึกว่ามี
ทำยาวอ่ะ กลางโดนระเบิด
มา
โอ้โหไม่อยากวัดเลย
โอ้กลางโดนระเบิด2 รอบเลย โอ้ L L L
ทำไม
มันอยู่จุดวางอ่ะ
มันอยู่แปลกๆว่ะ เนี่ย
โอ้จุดวางสองเลยพี่
เดี๋ยวผมปาระเบิดให้แป๊บนึง เฮ้ยเดินติดแล้ววะ
มีตรงทางลึกด้วย
ผมมาแล้วระเบิด
ผมเข้าแล้วพี่ หน้าต่าง
เจ็บเจ็บ
เฮ้ย โอ้โห จบเลย พี่ฟิล์มอยู่ปะ ไม่อยู่มั้ง
ไม่อยู่ ไปไหนไม่รู้
จบนี่ผมไปนะ
สลับไหม
ไปไหน
สลับก่อนดิ
สลับไหม
ไปทำไม
โอ้กูไปไม่ได้
ยินไหมพี่
ในเอ เฮ้ย
เวลา ยาวิเศษ
1 นาทีกว่า
ห้าให้ห้าให้ ยาวมี
มาแล้ว
มาแล้ว
ในเอก็มี
หน้า L มาแล้ว มันกดชิปอะ
คุณได้ยิน ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ววะเฮียเออ
เวลา
ไม่ทันแล้ว
ล่าเลยอยู่
เอยิงเลยยิงเลย
สวยตัวนึง
ตัวนี้อยู่บนบ้านมั้ง
เฮ้ย
หน้า L หน้า L L
โอ้โหเดมอนิกเต็มหน้าเลย
14เอง
เดมอนิกเต็มหน้าเลยห่าเนอะ อ้าวผมมาสไนมาทำไมวะ
นี่ไงพี่
จะสู้ได้เหรอพี่
ได้ดิ
เอาไม่ได้คนแข่งเหรอ
เอาดิวานิกดแข่งไม่ใช่เหรอ
ชื่อห้องเมื่อกี้มันบอก
ดิวานิกดแข่งไม่ใช่เหรอ
อ้าวบาเลตได้เว้ย
เออบาร์มาได้
เฮ้ยอย่าอีกครั้งนะ
ตายแน่โปรยิงเลยนะ
เอ้าอะไรวะใช้ระเบิดจากไหนวะ
อุ้ย
ไอ้ห่า
ม่านไง
เหรอ
เออ
เอ้ยมันตกตั้งแต่บ้านเลยหาย
เออ
มันมีซีไฟเว้ย
นี่ระเบิดตายไป
อุ้ยไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลย เอาอัพดีกว่าอยู่หลังดีกว่าให้เพื่อนแทง
ไอ้กีฬาดู L ไว้หน่อยดิ กีฬาดู L ไว้
เฮ้ยอัพแคมป์มาโหลอยู่กลาง
โยโย่หน้าของไม้เจ
เออดู L ไว้หน่อย
โอ้โหหันมาเม็ดเดียวดอก
สวยเวฟ
ตัวไอเอสองตัว
เอาหน้าเอให้เพื่อนหน่อยดิเอ้ยวางบีก็ได้ปะอยู่หลุมหลุม
บี
โอ้โหสองตัวอยู่สองสองเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้
หลุมหลุมเจ็บเจ็บ
หลุม
สวยวางเลยวางบีเลย
ล้างล้างล้าง
เยี่ยมเหลือหนึ่ง
ไม่ตายวะเด็กตาย
เกาะพันเกาะพันรู้จักเกาะพัน
ถ้าลูกแม่ไม่หมดตาย
ยิงขู่เลยพี่ใครถือบาเลตอ่ะ
อุ้ย
ไอ้หลังเอดันออกมา หลังเอดันออกมา ถอยละ
โอ้โหเดมอนิก
ตายตาย
หลังเอดันออกมานะ
โหดีมันอีกนี่หว่า
เออเดมอนิกไอ้สัสยิงเสร็จแล้วเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ ปากลูกปากลูกปากไอ้เหี้ยเว้ยคิดลึกไอ้สัส
หลุมตัว
มันคือลูกตาปีศาจก็ปล่อยควาย
คือพูดเรื่องหัวแล้วทำไมก่อนหน้านี้
หน้ากระหลุม
เฮ้ย
กูดูคลิปตลกอยู่
ตาหน้ามึงเล่นปืนกลได้ยิ่งดีเลย เริ่มยาก
เอ้ยอยู่หลุมตัว
เจาะบีดีกว่า
วางให้เวฟ
เจาะบีดีกว่า
ไปเจล
ปาระเบิดแล้วเวฟที่วาง
ตีเอลดีกว่าตีเอลดีกว่า
L หนึ่ง L หนึ่ง L หนึ่งไอซีอ่ะ
โอ้โห
ยิงให้หมดเลยยิงให้หมดเลยไอซีไอซีตัวพอยพี่
เฮ้ยบ้านนั้นมาบ้านนั้นมาบ้านนั้นมา
เฮ้ย
โอ้โห
เล่น
ไม่เอาแล้วนะ
เล่นกลเลยเล่นกลเลย
อย่าเอาสไนมาเลยเล่นกลเถอะ
เล่นกลเล่นกล
เฮ้ยพี่เปลี่ยนซองอ่ะ
ไว้ไหนอ่ะ
ผมเล่นซองนะบอกเลย
กระตุกไว้ใช่
มันบอกว่าโนซองป่าวะ
ไม่โน แสบอย่ารีบอย่ารีบ อยู่ไหนวะเมื่อกี้
สาวล้ม
ไปปากปันวะเนี่ย
เดี๋ยวปาระเบิดที่วางเอให้ รอแป๊บ
ปาระเบิดหน้าเอให้แล้ว
ตรงกลางเดมอนิก แม่งโคตรบอดอะ
หน้าเอหน้าเอฮัลโหล
กลางกลางกลาง
กลางเขียว
ระวังยาวดันนะ
กลางเจ็บมากกลางเจ็บมาก
เฮ้ยทางเขียวตัวนึง
โอ้โห กลางโคตรซากอ่ะ อ้าวตายมันแล้ว
UA 2 3
เข้าแล้ว รีบมาช่วยยิงอ่ะ ยิงซ้ำไม่ทัน
ยิง
โอ้กล่องสิกล่องสองได้
โอ้โห
โอ้โห
อยู่บ้านอยู่เลย
กะจะล็อกบ้านให้
รู้ว่าเข้าได้รีบวิ่งเลยนะเข้าได้รีบวิ่งไป มันไม่เข้าได้แล้วไม่เข้าฟรี ตายหาหมด
โอ้โห
ไม้
เอาไว้คุณโบกแม่งเลย
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ไปเอ วาง ได้เปรียบ
โอ้ยมันฟุกไอ้เหี้ยมันลากลงเมื่อกี้
เออ
มันฟุก
ตาด้วยชิมัน
ปะเอดีกว่า
เอเข้าได้เหรอ
ได้พี่
ได้ทุกรอบ
โอเคโอเค
ปาเบิดให้ไปแล้ว
ยิงแฮกนะ
เวลามึงเข้ามึงวางแล้วมึงก็ออกโอ้ย
โอ้โห แฟตเตอร์
อ้าวมาแล้วมากลางมา
เฮ้ยโดนระเบิด ระเบิด เข้าไปดิ
ไอ้
โอ้ยเจ็บเจ็บหน้าเอะ
ตาย
กลางกลาง
สองตัว
กลางนะ หน้ากลางหน้ากลางยิงหน้ากลางหน่อย
ไม้ปาดดิไม้ปาดดิ
วาง วางวางวางเดี๋ยว
หลังเอหนึ่ง สวยตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ย
อยู่หน้าเอหน้ากลางหน้ากลางเฮ้ยอย่าให้หมดอย่าให้หมดอย่าให้หมด
เข้าเอไปแล้ว
จ่าแล้วก่อนแล้วก่อน
อยู่ในเออยู่ในเอ กูแล้วกูแล้วกูแล้ว สวย
ยังหน้าหลุดอีกไอ้ห่า เฮ้ยผมหิวข้าวอ่ะ
กัดแขนตัวเองไป
เล่น OA พร้อมกับสไนแปด
ไอ้ฟิล์มมีคนแจมอีกปะเรียกมาคนหน่อยดิ
เฮ้ย เสียงอะไรบ้างครับ
แขนผมไม่มีเล่นหรอก เล่นแบบเนี้ย
โอ้หน้าเอโดนระเบิดสองรอบเลย
โอ้ยกลางกลางสามเมื่อกี้ เฮ้ยบีเข้าได้
โอ้ยเหี้ยเล่นแก๊สอะ
เข้าดิ
ห้องไม้เยอะนะ
มันเล่นแก๊สตั้งแต่ตาแรกแล้ว
โอ้
กัดอยู่ในด้าน วิ่งไปเจอ
บีเข้าแล้ว
เฮ้ยเสาหักเสาหัก
ระวังระวัง
พี่โยวิ่งผ่าน
หน้ากลางตัวหนึ่งหน้ากลางตัวหนึ่ง หน้ากลางตัวหนึ่ง
เฮ้ยเคาน์เตอร์
วาง
เฮ้ย โอ้ยเฮียมัน
ที่วางที่วาง
มี L L ตัวท้ายอยู่ L อยู่ L
วาง A นะวาง A วาง A วาง A
ใจเย็นพี่
กูนึกว่าพวกมึงคุมกันแล้วมันไม่อยู่
พี่ไม้พี่ไม้รับแป๊บ
กูวิ่งสบายใจเลย
ดึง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 
ในการในการ
เคาน์เตอร์ กลางตาย
กูวิ่งสบายใจถือระเบิดต่อหน้าเลยครับ เฮ้ยดันดัน
ดันไหน
ไอ้แสบเจ็บเปล่าเจ็บเปล่ามึงอะ
ลองยาวลองยาว
เอาไปดิ
ยาวอยู่
ระเบิดถึงไหน
เฮ้ยห้องไม้
กองซีกองซี
เฮ้ยห้องไม้ขึ้นแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ระวังห้องไม้ไอ้ไม้ระวังห้องไม้
เอสามตัว
เฮ้ยมันติดอะไร
ห้องไม้ตายตัวหนึ่ง
ห้องไม้ตาย
อยู่ไหนอะขึ้นห้องมาแล้วเนี่ย
ระวัง ระวังเลยนะ
สองสองหลุม
เฮ้ยห้องไม้
หลุมหลุมห้อง
ตาย
เฮ้ยห้องไม้เอ้า
เงียบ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 
เอ
ห้องไม้กี่ตัววะ
วางเอนะ
ตาย
เฮ้ยเร็วดิ
ห้องไม้โคตรเยอะ
โนดอกกูโหดสัตว์
ยิงได้แค่ตัวเดียวแหละ
เฮ้ยนอนดอกปูดเหรอ นอนดอกยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
จากกูที่โลอ่ะกูขึ้นมาถึงตรงเนี้ย
ก็หิวข้าวไหมฮะ
เฮ้ยพี่กลางกลางหน้าห้องเลยอะ
ปาเนี่ยโอเอตามมือแล้ว
จุดวางจุดวาง
ก็กลับมา
หน้าเอสองตัว
ผมปาไปตรงเขียวไม่โดนใครเลยว่ะ
ตาย
กลางตายกลางตาย
เยี่ยม
เอตาย
เอโล่งเอโล่ง วางเอแล้ววางเอแล้ว
ไอ้ถังเขียวตัวนึง
Has been planted.
หน้าเออะ
หน้าเอสอง
โอ้โห
พี่
ปืน
โยกเอหน่อย
ฮัลโหลรีบโยกหน่อย
ยีบโยกหน่อย
ผมเจ็บแล้วผมเจ็บแล้ว
หน้าเอแล้วตาย หน้ากลางตาย
เวฟโหดว่ะ
ไม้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 
Red team win.
โอ้โห จากที่โหลขึ้นมาที่สอง
เออไปแล้วไปแล้ว
ไอโอเอได้อยู่
เอาใครมาแจมดีวะพี่
เดี๋ยว
ว่าผมก็จะไปเหมือนกันเนี่ย
อ้าว
พึ่งดี
พี่ทิวปะล่ะ
รอบท้ายแล้วเออ
จีจี
เขาจีจี
อะไรวะ
ไม่ไหว
โอ้
เหล็กเราแค่
โอ้กูก็แหลกไอ้เหี้ย
เรื่องของเกียร์
แล้วจะ มีใครไปบ้างเนี่ย
ไปแล้ว
ไปหนึ่งเหลือเจ็ดใช่ไหม
แหลกพ่อมึงดิ
โอเคเหลือหกห้องห้าเลยมา
User disconnected.